สวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เพิ่งซื้อสดๆเลยไม่รู้จะเล่นอะไรเกมนี้เป็นเกมขโมยของ นะครับเพียงแต่ว่า บ้านที่เราไปขโมยเนี่ย มันไม่ใช่บ้านคน นะฮะมันเป็นบ้านของผี <laughs> เกม100 กว่าบาทครับผมก็เลยซื้อมาเลยลองเล่นดูไม่รู้จะเล่นอะไรจริงๆวันนี้อ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนแล้วกันผมก็ไม่เคยเหมือนกันครับเดี๋ยวดู character แป๊บอันนี้คืออ่ะอย่างที่บอกนะครับผมเรารับบทเป็นโจรครับดูชุดเรานะโจรไหมคือถ้าเป็นสนามนี้ผมว่าน่าจะยากเลยอ่ะบ้านแม่งเบิ่มเลยคือผมขอจำสนามนี้ก่อนตอนนี้เกมอยู่ระหว่างทดลองครับก็คือสนามมันจะกำลังทำอยู่ เล่นเร็วแบบเมื่อกี้เนี่ยคือเมื่อกี้ผมไม่ได้คุยเก๊ะไอ้นี่เลยใช่ปะล่ะตังค์มาเลยน้อย คือถ้าเราแค่รอดยังไงเราก็ได้โบนัสอีก100อะแค่นั้นเลย เจอกุญแจครบแล้ว ลายเดิมลายเดิมเดี๋ยวลองดิ เล่น pattern เดิมเลยเดี๋ยวลองดู เอาเท่าที่ได้อะจากห้องนอนอะแค่นั้นแหละ เก็บแต่ละร้อยอย่าโลภมาก โลภมากล่ามหายจริงว่ะตายห่ามาแล้วรอบนึง แต่ผีร้องไห้ผมกลัวว่ะแม่งทำผมหลอนจัดเลยอะ คือเสียงร้องไห้มันแบบ มันถึงอะมันถึงอารมณ์อะ ทุกคนว่าหลอนปะล่ะ ให้หาอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้โหกีตาร์ ทีวี ห้องนี้น่าจะเคลียร์ ทีวี โอเคผีมีเสียงเท้านะหมายความว่า ยังไงก็เป็นคนว่ะ ทำเวลาหน่อยเว้ย ห้องน้ำซึ่งไม่เคยได้อะไรจากห้องน้ำเลย รูดไปรูดไปรูดไป คลิกคลิกคลิกยับยับ เฮ้ย เชี่ยตัวอะไรวะ ลางๆเมื่อกี้ ลางๆเลย ชั้นวางตรงนี้ไม่น่ามีอะไรให้จก โอ้50 กว่าดอลแล้วตอนนี้แจ่มว่ะ ตาไหนตังค์เยอะแม่งชอบตายว่ะ อาเคลียร์แล้วฝั่งเนี้ยกรอบรูปกรอบเลิฟไม่น่ามีแล้ว หืม นาฬิกาจะดีดละ เวลาจะอันนี้ละ โอ้ยยังขาดอีกเยอะเลยวะเฮ้ย ฮะ เมื่อกี้นี่เหมือนมันตามผมแบบ อย่างเห็นได้ชัด ของอยู่ฝั่งนี้หมด กีตาร์ ผมว่าต้นเกมอ่ะช่วงทำเลย ถ้าเราทำเร็วอ่ะคือมันจะง่าย เดี๋ยวใต้ดินเราค่อยไปหาทีหลัง ไม่มีแล้วตรงนี้ ห้องนี้ก็ไม่เคยได้ ไงเล่นเร็ว สยองไปเลยดิ เจอเฮ้ย ไอ้เหี้ยคุณยายกูเจอแล้ว ตายห่า ตายห่าอีกแล้วกู ถ้าไฟไม่เปิดก็ตายแค่นั้นแหละ ยังอ๋อมันจุกได้ จุกได้หน่อยหนึ่งเมื่อกี้ ของแค่เราวิ่งหลบเขาก็ได้อยู่เว้ยเขาจะไม่ยังไม่เร็วขนาดหน้ายายอะ แต่ดูยายดิ ดักหัวบันไดล่อกูละ เหลือแค่2อย่างทุกคน ขาดอะไรบ้างวะเนี่ย แฟ้มลับ กับอะไรบางอย่าง แฟ้มลับกับอะไรวะ สปีกเกอร์ กลัวยายมาดักกูตรงบันไดว่ะเพราะขึ้นไปผมตายกันนะ ยายมันทำผมตายงงมาแล้วรอบมึงอะ เชี่ยแต่ยายแม่งปิดไฟได้ด้วยนะโคตร แล้วกูจะไปค้นฝั่งนู้นไงยาย คือผมจะไปค้นฝั่งนู้น ไม่ เชี่ยมันปิดไฟเอากูเลยเหรอ ไปยัง กลัววิ่งไปแล้วตายว่ะมันดักอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยยายมันจะเอากูจริงว่ะ ไม่ยายขอร้องยาย ขอร้องนะ เปิดห้องน้ำเผื่อไว้ ไปไกลแล้ว ไอ้เหี้ยมันจะเอาผมจริงอ่ะมันปิดไฟไล่ผมแบบต้อนอ่ะมันต้อนอ่ะมันต้อนเหยื่อ ไม่กล้าไปเปิดข้างหน้าเลยว่ะ ต้องเอาว่ะเหี้ย เราจะแพ้เพราะความกลัวเรา ระหว่างรอ ขาดแค่อะไรวะที่เกี่ยวกับสปีกเกอร์ กูดอยตังแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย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  นี่ไงเจอแล้ว อยู่ฝั่งนู้นแน่นอน100% ไปเว้ยไอเสือ ไอเสือไปไอเสือลุย กูตาย มาดิ เปิดไฟแล้วเว้ย ขาดอย่างเดียวขาดอย่างเดียวโอ้โห75 ดอลตอนนี้ถือว่าเยอะ น่าจะอยู่ในห้องสักห้องอ่ะไอ้เหี้ยไอ้ตัวเนี้ย แบรนด์โบรแบรนด์โบรอะไรเนี่ยมันคือเหี้ยอะไรวะ กลัวดักบันไดเว้ย เจ็บแล้วมันจำไง กลัวมันดักหน้าบันไดเนี่ยนะดูเสียงเท้ามันดิ ชัดเลย หยุดข้างบนหัวเนี่ย ขึ้นไปคือตาย เอาไงดี เฮีย มึงลงมาเอากูอย่างนี้เลยเหรอยาย เฮีย เอาไงดีวะทุกคนผมขึ้นดีปะ โอ้ยเฮียขึ้นไม่ได้ ยาย โอ้โหเฮียเกือบแตก เฮียเอ้ย ตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัว อีกฝั่งนึงผมยังไม่ได้หาเลยอ่ะ กุญแจได้ครบแล้วด้วย นั่นอยู่ตรงหัวบันได โอ้ยายมันดักอ่ะ โอ้ยเหี้ยเอาไงดีวะไอ้สัตว์ โอ้ยาย fair play หน่อยดียาย fair play อ่ะแบบไอ้เหี้ยกู ขึ้นไม่ได้วะ มึงจำไว้นะของบ้านมึงอ่ะ กูจะเอาให้หมดเลย ไอ้แก กูจะขโมยให้หมดเลยไม่ต้องเหลือแล้วไอ้สัตว์ เข้าใจปะ โอ้ยยายบอกมึงก็อย่าขึ้นเลยแล้วกันวันเนี้ย แล้วเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มาดิ มาเฮ้ย เอาไงดีวะใจดีสู้ มันก็ต้องเล่นปะวะไอ้เหี้ย มันก็ต้องเล่นเป้ายาย โอ้ยพะโล ที่ถ้ามันปิดตรงนี้ผมจบเลยน่ะจุกไม่ได้ด้วยนะน่ะ มันเอาจริงว่ะไอ้เหี้ยกูรู้เลย ไม่ อุ้ย ยาย ไม่ เหี้ยมึงเกินไปไหม ตายว่ะเหี้ยแม่งโหดว่ะไอ้สัตว์เกินไปว่ะ เรียบร้อย เจอกูแล้ว ไม่กี่มิล ขาดไม่กี่มิลตัวเราก็ชนกันแล้ว โอ้เชิด ขึ้นไม่ได้อีก นี่ไงยายแม่งดัก ไปเลย คือตายก็ตายดิวะไอ้เหี้ย ก็มาดิ มาดิ เหี้ยผมเจอตัวตึงว่ะแม่งตามกูไม่เลิกเลย จะเข้าห้องนั้นอ่ะ นั่นไงปิดไฟกูด้วย มาดิ ข้อเสียของยายคือเราเห็นตัวมันตลอด เฮ้ยเปอร์เซ็นต์ตายสูงว่ะที่ถ้ามันดับไฟ ถ้ามันดับผมโล่งเลยอ่ะตายแน่นอน เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ อย่าตายตอนนี้ อย่าตายตอนนี้ <laughs> ยาย อย่า เหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส ตามกูมาดิ มา กูสู้กับยายได้แล้วเว้ย เหี้ยตอนนี้แม่งเดือดจัด